สวัสดีค่ะ วันนี้นิ่มจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน Zoom นะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าโทรศัพท์ของใครเป็น Android นะคะ ให้เข้าไปกดเลือก โหลดแอปพลิเคชัน Zoom ที่ Play Store นะคะ ถ้าใครเป็นของ iOS ก็จะโหลดที่ App Store นะคะ ของนิ่มเป็น Android ก็คลิกที่ Play Store นะคะ แล้วเราก็พิมพ์หาคำว่า Zoom นะคะ ก็คือ Z O O M แล้วก็กดค้นหา มันก็จะขึ้นรูปวิดีโอสีฟ้าขึ้นมานี่นะคะ ก็ให้กดติดตั้ง อ่า ก็รอมันโหลดสักครู่ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าของใครอินเทอร์เน็ตเร็วก็จะเร็ว ของใครช้าก็จะช้านะ ก็ให้มันโหลดก่อนนะคะ พอมันโหลดเสร็จนะคะ ก็ให้กดคำว่าเปิดนะคะ คลิกคำว่าเปิด ของนิ่มนะคะ อรอมันสักพักหนึ่งมันจะมีคำว่าเปิดข้างล่างมุมขวาล่างสุดนะคะ ก็คลิกคำว่าเปิดนะคะ แล้วก็มันก็จะมาอยู่ที่หน้านี้ให้คลิกคำว่า sign in พอคลิกคำว่า sign in เสร็จแล้วมันจะให้เลือกระหว่าง Google กับ Facebook นะคะ ถ้าของใครลงทะเบียน Facebook แล้วเชื่อมกับอีเมลแล้วเชื่อม ก็สามารถเลือก Facebook ได้เลย มันจะง่ายกว่านะคะ ลิงก์ง่ายกว่า หรือไม่ก็ลงทะเบียนด้วย Google เนาะ นิ่มเลือกเป็นของ Facebook นะคะ มันก็จะง่าย แล้วก็กดคำว่า Run Zoom นะคะ แล้วก็พอมาถึงหน้านี้ให้กดคำว่า Setting นะคะ มุมขวา มุมขวาล่างสุดนะคะ นี้อ่ามันก็จะเชื่อมต่อกับ Facebook นะคะ ก็คือขึ้นรูปอ่านี้ขึ้นมานะคะ มันก็จะถ้าใครลงทะเบียนอีเมล Facebook แล้วมันก็จะเจออ่าอีเมลด้านล่างนี้นะคะ ของนิ่ม Facebook แล้วก็นิ่มแล้วก็ จีเมล ดอท คอม ถ้าใช้ จีเมล ดอท คอม นี้ก็คือจะดีมากนะคะ ที่เชื่อมต่อกับ Zoom แต่ว่าถ้าเกิดของใครเป็นเมล Hotmail นะคะ ก็จะมีปัญหาหน่อยก็อาจจะไปเปลี่ยนเมลก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เราคลิกเข้าไป ถ้าเราจะเอารูปนี้เราไม่เปลี่ยนเราก็ใช้รูปนี้เลย แต่ ถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนนะ กดคำว่า setting นะคะ ตรงนี้ไม่เปลี่ยนก็คลิกตรงนี้ไปเลย หรือเราจะมาเปลี่ยนหน้านี้ก็ได้ ก็คลิกตรงโปรไฟล์รูปนี้นะคะ แล้วก็กดคำว่า take photo นี่นะคะ แต่ของนิ่มไม่อ่า choose photo นี่นะคะ take photo คือถ่ายรูปเนาะ อ่า ก็กดคำว่า choose photo นะคะ ถ้าจะเปลี่ยนรูป อ่า ของนิ่มไม่เปลี่ยน แล้วก็ มันก็จะขึ้น account ที่เป็น Gmail เราขึ้นมา แล้วก็ถ้าเราจะเปลี่ยนชื่อก็เปลี่ยนตรงนี้ display name นะคะ กดเข้าไป เดิมมันจะเป็นชื่อ Facebook เนาะ อันนี้นิ่มก็จะลองเปลี่ยนชื่อนะคะ ก็ใส่ sharp ข้างหน้า เอส ดี แล้วก็บรรทัดแรก บรรทัดที่สองก็จะเป็นชื่อ Yaowalak นิ่มเปลี่ยนเป็น เอส ดี นิ่มเนาะ ก็ใส่ เอ็น ไอ เอ็ม แล้วก็กดโอเคนะคะ อ่า อันนี้ก็คือ ตัวนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ อ่า แล้วก็หลังจากนั้น แล้วก็คลิกมุมขวาเอ่อมุมซ้ายบนนะคะ คลิกกลับหลังจากที่เราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กดคำว่าตรง Meet and Chat นะคะ มุมซ้ายล่างนะคะ พอกดแล้วมันก็จะมาหน้านี้ แล้วถ้าเกิดว่าพอหน้านี้การที่เราจะเข้าไปร่วมแชทร่วมใช้งานของ Facebook นะคะ Zoom นะคะ Meeting กับคนอื่นให้เรากดคำว่า Join นะคะ Join นี่เห็นไหมมันก็จะขึ้น เอส ดี นิ่มขึ้นมาเป็นชื่อของที่นิ่มตั้งไว้แล้ว ส่วนใครนะคะที่จะเข้าไปใช้ Zoom นะคะ ก็ให้กดเลขรหัสที่เราจะใช้เนาะ อย่างเช่นรหัสที่เราประชุมกัน ห้า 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 หนึ่ง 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 ห้า หก ห้า หก นะคะ อันนี้เป็นของโค้ชพี่ศักดิ์เนาะ แล้วเราก็กดคำว่า join พอกดคำว่า join ไปแล้วมัน เดี๋ยวนี้มันจะให้ใส่รหัส password นะคะ ก็ใส่ ห้า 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 แบบ เอ้ย ห้า สามตัว แล้วก็กดโอเค นี่มันก็จะขึ้นแบบนี้มา ก็คือมันต้องรอให้คนที่เปิดห้องนะคะ กดรับเราก่อนนะคะ ถ้าเขากดรับเราเราก็จะเข้าไปใช้งานได้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ